ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รักษาสกอร์ไม่ค่อยอยู่ แมนยูนำคู่แข่งมากสุดอันดับสองพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่มีเปอร์เซ็นต์นำคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับสองของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เมื่อเทียบกับจำนวนนาทีทั้งหมดที่เล่นไปที่ตัวเลขสูงถึง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับอันดับหนึ่งในชาร์ตนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตัวเลข ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยหากคิดเป็นจำนวนนาทีแล้วล่ะก็ในฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดมีสภาพนำคู่แข่งรวม สี่ร้อยเก้าสิบห้า นาทีกับ ห้า วินาที ขณะที่หากนับเฉพาะเกมลีกช่วง ยี่สิบเจ็ด นัดของฤดูกาลก่อนที่รูเบน อาโมริมเข้ามาคุมทีมแล้วนั้น พวกเขานำคู่แข่งเป็นเวลารวมเพียง สามร้อยห้าสิบห้า นาทีกับ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ส่วนถ้านับรวมทั้ง สามสิบแปด นัดซีซั่นที่แล้วปีศาจแดงมีสภาพนำคู่แข่งในลีก ห้าร้อยสี่สิบเก้า นาทีกับ สามสิบเจ็ด วินาที ปัญหาสำคัญของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้คือการที่มักจะรักษาสกอร์ไม่ค่อยอยู่ โดยพวกเขาถือเป็นทีมที่ทำแต้มหล่นจากเกมที่ตอนแรกนำคู่แข่งอยู่มากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่จำนวน หก คะแนนเท่ากับฟูแล่ม ส่วนอันดับหนึ่งในชาร์ตนี้คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ทำแต้มหล่นจากเกมที่นำอยู่ไปถึง เก้า แต้ม ห้า ทีมที่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ในสภาพนำคู่แข่งมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เปรียบเทียบกับจำนวนนาทีที่เล่น หนึ่ง แมนซิตี้ ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สอง แมนยูไนเต็ด สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม อาร์เซนอล สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่ บอร์นมัธ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า เชลซี สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ห้า อันดับทีมที่ทำแต้มหล่นจากเกมที่ตอนแรกนำคู่แข่งอยู่มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หนึ่ง นิวคาสเซิล เก้า คะแนน สอง เบรนท์ฟอร์ด แปด คะแนน เชลซี แปด คะแนน สี่ วูฟ เจ็ด คะแนน ห้า แมนยูไนเต็ด หก คะแนน ฟูแล่ม หก คะแนน อีก หนึ่งถึงสอง ปี retire โดยืนยันร่วมบอลโลกครั้งสุดท้าย คริสเตียโน โรนัลโด สตาร์โปรตุเกสยืนยันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขา พร้อมแย้มอาจแขวนสตั๊ดในอีก หนึ่งถึงสอง ปี ทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกกลางปีหน้า จะเป็นฟุตบอลโลกสมัยที่ หก ที่โรนัลโดเข้าร่วม ก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติเดือนนี้แข้งวัย สี่สิบ ปีสังกัดอัลนาเซอร์ สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ถูกถาม จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาหรือไม่ ใช่เลยแน่นอนเพราะตอนนั้นผมจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีและมันจะเป็นช่วงเวลาในรายการใหญ่ เจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัยให้คำตอบ ผมมอบทุกอย่างให้ฟุตบอล ผมอยู่ในวงการมาตลอด ยี่สิบห้า ปีหลัง ผมทำสถิติไว้หลายด้านทั้งสโมสรและทีมชาติ ผมภูมิใจสุดๆ ตอนนี้ผมต้องการมีความสุขกับช่วงเวลา โรนัลโดผู้ยิงไปแล้ว เก้าร้อยห้าสิบสาม ประตูตลอดการค้าแข้งทั้งทีมชาติและสโมสรบอกไว้ว่าจะแขวนสตั๊ดเร็วๆนี้ ถูกถามต่อขอความชัดเจน เร็วๆนี้สำหรับผมคือภายใน สิบ ปี ไม่ละผมแค่ล้อเล่นโรนัลโดกล่าวตอบติดตลก ผมกำลังมีความสุขกับฟุตบอล แต่อย่างที่คุณรู้ในวงการนี้เมื่ออายุมาถึงจุดหนึ่ง คุณจะนับถอยหลังแต่ละเดือนเร็วมาก ผมกำลังรู้สึกดีมาก ผมยิงประตูได้ ผมยังรู้สึกว่องไวและเฉียบคม ผมมีความสุขกับการเล่นให้ทั้งสโมสรและทีมชาติ แต่แน่นอนคุณต้องซื่อสัตย์ตอนผมบอกว่าจะแขวนสตั๊ดเร็วๆนี้ มันคงเป็นในอีก หนึ่งถึงสอง ปี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ